รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Oh, leave the door, leave the door. Oh, oh, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Over, leave the door, leave the door. Oh, over, leave the door.
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง วันนี้ผมกลับมากับรุ่นไหนอะไรยังไง ต้องขอบอกว่ามันเป็นรุ่นที่คุ้มค่าเงินที่สุดจริงๆณเวลานี้นาทีนี้กับเจ้า ดับเบิลยู สอง สอง หนึ่ง เอส สามร้อย ตัว facelift ปี สองพันสิบ สีบรอนซ์เต็มจริงๆนะฮะสีเงาแวบแล้วก็เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายเมื่อเทียบกับสีอื่นๆสำหรับใครที่ไม่ชอบสีดำนะครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งสีที่รับรองว่าคุณได้ไปแล้วคุณจะประทับใจกับความสวยงามของเขานะครับผมนะฮะเป็นตัว facelift แล้วเราจะเห็นว่าไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายตัวใหม่แล้วกันชนนะครับผมจะมีท่อไอเสียฝังอยู่ด้านในกันชนแล้วนะฮะเพิ่มความสปอร์ตเรียบหรูของเขาตามสไตล์สุดยอดรถซีดานที่ดีที่สุดของโลกนะฮะพูดกี่ครั้งกี่คลิปก็จะเหมือนกันนะฮะนี่คือความคุ้มค่ากับเจ้า ดับเบิลยู สอง สอง หนึ่ง S Class นะครับผมขออนุญาตเข้าไปพูดคุยกันในรถสักนิดหนึ่งกับความสวยเดิมของเขาจริงๆเป็นรถสองมือเท่านั้นนะฮะไม่ต้องพูดถึงความเนียบนะครับผมไม่เนียบไม่เอามาลงขายให้เสียชื่อช่องอย่างแน่นอนเพราะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดประจำช่องเพราะฉะนั้นจะห้ามเสียชื่อเด็ดขาดนี่เป็นอีกหนึ่งคันที่จองกันให้ทันนะครับกับราคาที่จะเปิดออกไปคือความสวยใสแผงประตูของเขาดูสิครับสีเทาอ่อนๆตัดกับสีบรอนซ์ของรถนะฮะสร้างความหรูหรา luxury premium สุดๆนะครับผมตามสไตล์ผู้ดีเยอรมันเลยครับผมนะฮะลายไม้คอนโซลนะครับผมกับตัวคอนโซลที่มีเทาเข้มเทาอ่อน ให้มีมิตินะครับผมนี่คือดีไซน์ของ Mercedes-Benz ที่ให้มาเป็นตัว Sunroof นะครับผมประตูดูดครบนะฮะนี่คือออปชันมาตรฐานของ S-Class ที่มีให้กับทุกรุ่นนะครับผมก็ ขออนุญาตสตาร์ทรถสักนิดหนึ่งนะต้องบอกว่า แหม รู้สึกได้ตั้งแต่ตอนสตาร์ทรถเลยก็ว่าได้นะครับผมไม่ใช่ว่าผมจะมาพูดเพื่อขายของนะฮะแต่ว่าความจริงก็ต้องพูดความจริงนะครับผมเป็นเป็นรถที่วิ่งมาน้อยนะครับผมสองมือแล้วก็กิโลที่เขาวิ่งออกมาเนี่ยต้องบอกว่าแสนสองหมื่นกิโลแท้ๆนะครับผมขออนุญาตเลื่อนให้ดูนะครับผมนะฮะเราก็สามารถจะใช้ onboard บนพวงมาลัยได้ครบนะฮะ ก็นี่ครับผม นี่ครับผม นะฮะก็ จะเห็นว่า เลขกิโลนี่แสนสองหมื่น แท้ๆนะครับผม ก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนอกจากวิ่งน้อยแล้วดูแลรักษาบำรุง service ครบมีบิลให้ชมนะครับผมล่าสุดเพิ่งเปลี่ยนโช้คมาใหม่เพราะฉะนั้นขับขี่สบายใจได้นะเพราะยังมีรับประกันให้อยู่อีกหนึ่งเกือบหนึ่งปีเต็มๆเพิ่ง เปลี่ยนโช้คมาเพื่อต้นต้นเดือนนี้เองนะครับผมก็เจ้าของก็เปลี่ยนเสร็จก็เปลี่ยนรถเลยนะครับผมก็เสร็จ Smart Car ที่ครับเอามาให้กับคนที่เห็นคุณค่าต่อไปนะครับผมต้องบอกว่า เป็นรถที่ ตัวผมเองชอบ เมื่อเทียบกับราคาตลาดนะครับผม คือความคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปผมบอกเลยว่าเงินเอ่อ เงินมันหายากเพราะฉะนั้นเมื่อเราจะซื้อสินค้าหรือของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องคุ้มค่าที่สุดกับเงินที่เราหามาได้และนี่คือเป็นรุ่นที่ผมบอกเลยว่ากี่ครั้งกี่คลิปกี่คันมันคือรุ่นที่คุ้มค่าจริงๆนะถ้าเกิดเทียบราคาณวันที่ออกป้ายแดงตอนนั้นเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด ล้านบาทวันนี้ราคากลไกทางการตลาดร่วนลงมาเนี่ยเหลือประมาณ หกเจ็ด แสนนะครับผมแต่วันนี้ Smart Car ตามสโลแกนรถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงมาเปิดกับราคา ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมนะฮะสภาพผมนี่ผมบอกเลยตั้ง หกแสนห้าหมื่น บวกบวก เจ็ดแสนนี่ ยังไม่แพงเลยถ้าเกิดเทียบกับสภาพนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความคุ้มค่าต้องดูที่สภาพเป็นหลักนะฮะ หลายๆท่านบอกว่าโอ้ยถูกกว่านี้ก็มีถูกกว่านี้มีแน่นอนแต่ไม่ดีถ้าผมแน่นอนเช่นกันนะฮะเพราะรถผมขายสภาพและก็ไม่ราคาที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเพราะผมใช้ความรู้สึกหัวใจในความเป็นผู้บริโภคคนใช้ขายขายไม่ได้ต้องขับเองได้นี่คือปณิธานอุดมการณ์ของช่อง Smart Car รถทุกคันที่ซื้อเข้ามาหรือเอามารีวิว ถ้าเกิดผมขายไม่ได้ผมต้องขับเองได้นั่นสื่อให้เห็นว่ามันต้องดีจริงสมบูรณ์จริงถึงเอามาลงขายให้กับลูกค้าและนี่คือคันนั้นคันอีกคันหนึ่งที่บอกเลยว่าความสวยไม่ต้องพูดถึงฮะพวงมาลัยดูสิครับแหมยังสวยเดิมนะหนังนี่ต้องบอกว่าเกรดอย่างดีฮะหนังแท้นะฮะจับเข้าไปนี่รู้สึกเลยฮะไม่มีกระด้างมือหยาบมือแผงประตูดูสิครับระบบไฟฟ้าทุกอย่างต้องสมบูรณ์นะครับผมไม่สมบูรณ์เราไม่เอามารีวิวขายขออนุญาตเลื่อนรถสักนิดหนึ่งเพราะจอดขวางวันนี้เปลี่ยน location นิดนึงครับผมเพราะว่า มันให้เพื่อความสวยงามเข้ากับบรรยากาศของรถว่ามันคือรถระดับ High End S Class สุดยอดรถซีดานของโลกนะครับผมก็ต้องบอกว่าใครที่เป็น ผู้ใหญ่วัยเกษียณหรือจะเป็น คนทำงานวัยรุ่นนะครับผมผมบอกเลยว่าถ้าเกิดได้ลองขับแล้วจะติดใจทุกคนนะฮะซื้อไปแล้วไม่อยากจะขายอย่างแน่นอน เพราะว่า มันหายากครับสภาพนะฮะโดยเฉพาะ S-Class เนี่ยนะครับผมสุดยอดนวัตกรรมของเขาที่ได้สร้างขึ้นมาให้กับชาวโลกเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็น ระดับเบอร์ต้นๆของโลกที่สร้างรถซีดานไซส์ใหญ่ได้ดีที่สุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นความสะดวกสบายห้องโดยสารที่กว้างขวางความนุ่มนวลของช่วงล่างอัตราเร่งของเครื่องยนต์ผมบอกเลยว่าเงิน เจ็ดแปด ล้านนี่คุ้มค่าคนที่ออกณวันนั้นนะฮะแต่พอมาวันนี้เนี่ยราคามันเหลือไม่ถึง หกแสน บาทเนี่ยผมบอกเลยมันยิ่งคุ้มค่าเข้าไปใหญ่นะฮะคนที่ซื้อป้ายแดง เจ็ดแปด ล้านยังกล้าซื้อนะฮะแล้วคนที่มาซื้อวันนี้ในราคา หกเจ็ด แสนผมบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับผมเพราะว่าสภาพที่ได้ไปเนี่ยผมบอกเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆดูเบาะสิครับผม นะนี่คือคุณภาพเกรด พรีเมียม luxury ที่ Mercedes-Benz ให้กับ S-Class และหลายๆรุ่นเอาไว้นั่นก็คือวัสดุต้องของแท้และคงทนระยะเวลาการเวลาทำอะไรไม่ได้ถ้าเกิดคุณบำรุงรักษาถึงเดี๋ยวผมพาไปนั่งตอนหลังดูว่ามันกว้างใหญ่แค่ไหนนะฮะนั่งสบายแค่ไหนเป็นรถที่ใช้กับ ครอบครัวได้แล้วยิ่งเป็นตัวสามร้อยนะครับผมเครื่อง สามพัน ซีซี หก สูบเนี่ยเป็นตัวที่ประหยัดสุดของรุ่นเพราะฉะนั้นขับได้ทุกวันครับผมไม่กินน้ำมันจนโอเวอร์ไม่ต้องเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันก็ขับได้นะครับผมดูสิครับผมความสวยเดิมของเขาเบาะทุกอย่างไฟฟ้าให้มาเต็มนะฮะดูสิครับนะเราสามารถเลื่อนเบาะได้นะครับผมยืดนะครับผมสามารถพับหัวหมอนได้นะครับผม ทางซ้ายทางขวานะครับผมนี่คือความพิเศษที่มีเหนือกว่าในหลายๆรุ่นในเกรดเดียวกันกับราคาตอนนี้ไม่เกิน หกแสน บาทคุณได้รถอะไรลองไป search อยู่ใน Google นะครับว่าคุณมีทุนอยู่ หกแสน บาทแล้วคุณอยากได้รถซีดานสักรุ่นคุณได้รถอะไรบ้างนะครับผมไม่ยาริสสวิฟไม่ Accord ก็ Camry แต่อย่าลืม S-Class คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆนะครับผมนะฮะเป็นรถที่ตอบโจทย์ในหลายๆเรื่องเลยนะครับผม นะฮะไม่ว่าจะเป็นม่านข้างม่านไฟฟ้าม่านหลังนะครับผมระบบไฟฟ้าทุกอย่างนะฮะรถญี่ปุ่นเนี่ยคงไม่ทำน้อยน้อยรุ่นนะฮะที่จะทำเบาะหลังที่มันปรับ เอนได้นะฮะเลื่อนได้เพื่อ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารเวลาเดินทางไกลผมบอกเลยว่า เป็นเบาะดูดวิญญาณผสมกับช่วงล่างที่นุ่มนวลขึ้นมามีสิทธิ์หลับโดยไม่รู้ตัวนะครับผมก็ใครที่เป็นคนตัวใหญ่ๆหรือชอบนั่งสบายๆ S-Class ตอบโจทย์จริงๆไม่งั้นไม่ขายดีอย่างแน่นอนและนี่เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมบอกเลยต้องแย่งกันจองหรือเปล่านะครับผมรีบนะครับผมใครหาอยู่ไม่ซื้อคันนี้ก็ไม่รู้จะซื้อคันไหนละเทียบสภาพกับราคาแล้วผมบอกเลยว่าถูกจริงๆนะฮะเงิน ห้าแสน กว่าบาทเนี่ยแต่คุณได้สินค้าที่มีคุณภาพเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดนะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรครับขับเองได้นะฮะเพราะว่า ขับไปไหนมันก็คือรถหลักล้านนะภาพลักษณ์รูปทรง body มันยังคงความร่วมสมัยนะฮะดีไซน์ทุกอย่างยังร่วมสมัยอยู่ระบบ เทคโนโลยีหน้าจอทุกอย่างก็อัปเดตทันสมัยนะฮะมันคือเรียกว่ามันมันพัฒนามาสุดแล้วนะฮะจนเทียบเท่ากับปัจจุบัน ซึ่งความแตกต่างไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับผมนะฮะเบาะก็สามารถปรับได้นะฮะเราปรับตัวนี้ได้จากด้านหลังนะครับผมตามสไตล์ S Class นะครับผมม่านข้างนะครับผมเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมม่านหลังนี่ครับผมปื๊ดนะครับผม พอแดดร้อนแล้วก็ปิดได้นะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวา โอ้แค่นี้ก็หรูหราไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับผมกับเจ้า ดับเบิลยู สอง สอง หนึ่ง เอส สามร้อย สุดยอดรถซีดานของโลกที่ใครอยากได้รถสี่ประตูไซส์ใหญ่ๆผมแนะนำเลยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่จะทำให้คุณคุณคุ้มค่าเงินที่สุดนะครับผม ไม่เชื่อลองมาดูมาลองขับได้นะครับผมมาแล้วไม่สวยเหมือนในคลิปมาเอาค่าน้ำมันกลับไปรถผมสวยไม่มีเฉี่ยวชนพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนสีสันเต็มแอร์เย็นช่วงล่างเพิ่งเปลี่ยนโช้คมามีรับประกันให้อีกนะครับผมก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วว่ามันสวยจริงฮะพาไปดูตอนหลังสักหน่อยว่าห้องเก็บสัมภาระเขากว้างใหญ่แค่ไหนนะฮะก็ตามสไตล์ S Class มันต้องอลังการที่สุดถึงสร้างออกมาขายได้ เจ็ดแปด ล้านนะครับผมนี่ฮะประตูดูดรึบไปแล้วนะครับผมตัว facelift แล้วก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะฮะเราเพียงแตะปุ่มใต้โลโก้เบนซ์เนี่ยมันก็จะเปิดขึ้นมานะนี่คือความยิ่งใหญ่อลังการของเขานะครับผมความสวยเดิมของเขาดูสิครับนะฮะป้ายขอทางก็ยังมีอยู่นะครับผม ชุดปฐมพยาบาลก็ยังมีนะครับผมยางอะไหล่ก็ยังมีนะครับผมนี่คือความสวยเดิมของเขานะซอกมุมทุกอย่างต้องเดิมจริงๆนะฮะถึงเอามาลงขายนะครับผมเพราะขายมาหลายคันนะฮะไม่ให้เสียชื่อช่องอย่างแน่นอนใครที่หาอยู่คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่คุณจะไม่เสียใจผิดหวังอย่างแน่นอนกับเจ้า ดับเบิลยู สอง สอง หนึ่ง เอส สามร้อย นะครับผมดูสีสันล้อแม็กขอบสิบแปดยางปียี่สิบสามใช้ได้อีกยาวๆนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งคันที่คุณจะไม่ผิดหวังแล้วก็ต้องกลับมาขอบคุณ Smart Car ว่าหารถสวยๆมาขายได้ยังไงหามาให้แล้วอยู่ที่คุณจะซื้อหรือไม่สนใจก็ทักกันเข้ามากับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องสนใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงว่าแล้วผมพาไปชมห้องเครื่องยนต์สวยๆกับรถที่วิ่งน้อยๆกับทดลองนั่งทดลองขับว่ามันจะนุ่มนวลแค่ไหนไปชมกันครับ ครับผมได้เวลามารับชมความงามขุมพลังห้องเครื่องกับเจ้า เอส สามร้อย ดับเบิลยู สอง สอง หนึ่ง ปี สองพันสิบ facelift เรียบร้อยนะครับผมมากับขุมพลังห้องเครื่องใหญ่ๆ วี หก สามพัน ซีซี กับรหัส เอ็ม สอง เจ็ด สอง สองร้อยสิบเก้า แรงม้าต้องบอกว่าแรงแล้วก็ประหยัดจริงๆนะครับผมเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะใครที่หารุ่นนี้อยู่อยากได้โฉมนี้แล้วใช้ในชีวิตประจำวันแนะนำเลยครับผมเพราะเป็นตัวที่ประหยัดน้ำมันสุดของโฉมนี้นะครับผมความสวยงามของห้องเครื่องเราจะสังเกตจากสีแต้มหัวน็อตนะฮะเราจะเห็นว่ายังมีสีสันแต้ม สื่อถึงความเดิมที่ออกจากโรงงาน ตั้งแต่ปี สองพันสิบ มาจนวันนี้นะครับ ดูสิครับความสวยเดิมสติ๊กเกอร์ทุกดวงยังอยู่ครบเหมือนรถใหม่ที่สำคัญนะครับผมรถบำรุงรักษาถึงจริงๆ วิ่งเพียงแค่แสนสองหมื่นกิโลมากับเครื่องยนต์แห้งๆดูแลรักษาถึงนะครับผมใครที่หาอยู่พลาดไม่ได้คันนี้นะพลาดแล้วจะเสียใจอย่างแน่นอนนะครับผมรถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริงคันนี้การันตีว่าคุณจะถูกใจในความถูกจริงและความสวยจริงๆว่าแล้วไปลองนั่งลองขับกันดีกว่าว่ามันนุ่มนวลแค่ไหนกับเอลเจ้า S-Class ที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นรถที่ดีที่สุดของโลกรุ่นหนึ่งเลยนะครับผมไปลองกันครับ มาครับผมได้เวลามาทำการทดลองขับทดลองนั่งวันนี้มือขับ วี ไอ พี ของช่องเราพี่คราวมาประจำการนะครับผมต้องขอบอกว่าขึ้นมาเนี่ยผมมองเอ๊ะไม่รู้ว่าเบาะหน้าผมเนี่ยนะครับเขาให้ทองกวาวนั่งหรือเปล่ามาดูมาชิดผมยังไงเขาไม่รู้แต่ไม่เป็นไรครับ S-Class เราปรับได้ครับเรากดปุ่มนี้ครับผมนะฮะแหมไม่ทราบว่าให้ทองกวาวนั่งครับมันดูเอนมาทางผมนิดนึงฮะผู้บริหารจะไขว่ห้างลำบากนิดนึงเราก็ปรับขึ้นไปแล้วก็พายขึ้นไปนะฮะก็อย่างว่านะฮะช่วงนี้ทองขึ้นนะทองกวาวกำลังมาสุกสกาวแวววาวแต่ที่สุกสกาวแวววาวแน่นอนก็คือ S-Class ดับเบิลยู สอง สอง หนึ่ง เอส สามร้อย คันนี้ตัว Facelift ต้องขอบอกว่าความนุ่มนวลนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะพูดกี่ครั้งกี่คลิปกี่คันเหมือนกันหมดเพราะมันคือเรือยอชท์ที่วิ่งได้เครื่องบินเจ็ตทางเรียบความนุ่มนวลเปรียบเสมือนนั่งอยู่บนพรมที่วางอยู่บนเมฆอีกทีอย่างใดอย่างนั้นเลยนะครับผมไม่เชื่อมาลองสัมผัสได้นะครับผม S-Class คือสุดยอดรถซีดานของโลกที่ทำออกมาให้กับผู้นำระดับโลกไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีเชื้อพระวงศ์ราชนิกุลทุกประเทศใช้กันหมดเพราะว่าได้การยอมรับว่าปลอดภัย นุ่มนวล อัตราเร่งเครื่องยนต์เป็นไงบ้างครับขับดีไหมฮะเครื่องยนต์วิ่งแสนสองนี่ต้องบอกว่าฟิตเปรี้ยเลยใช่ไหมครับผม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จากรถป้ายแดงประมาณนั้น
นั่นครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ถึงบอกนะครับว่าเราซื้อรถ หลักแสนเนี่ยถ้าเกิดเราซ่อมให้มันสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะได้ สมรรถนะความปลอดภัยอัตราเร่งเครื่องยนต์กลับมาในราคาที่เขาออกมาในช่วงนั้น เจ็ดแปด ล้านนะครับผมต่างกับซื้อรถญี่ปุ่นที่ซื้อมาป้ายแดงหนึ่งล้านมาซื้อวันนี้ สองแสน ซ่อมให้ตายยังไงก็ได้แค่ล้านเดียวแต่ S-Class นะครับผมออกห้างตอนนั้น เจ็ดแปด ล้านนะฮะคุณเอามาบำรุงรักษาให้ดีคุณจะได้สมรรถนะคืนกลับมาในราคา เจ็ดแปด ล้านนี่คือความคุ้มค่าของ ดับเบิลยู สอง สอง หนึ่ง S-Class สุดยอดรถซีดานที่ใครซื้อก็ติดใจทุกคนจองกันให้ทันนะครับมีกี่คันขายหมดจริงๆเพราะรถมันสวยรถมันดีนะครับถึงมาแนะนำนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า S-Class เนี่ยมีเต็มตลาดไปหมดเลยนะครับผมแต่ว่าทำไม Smart Car ถึงได้เลือกคันนี้ออกมาถ้าเกิดมันไม่ดีจริงไม่เลือกมาให้เสียชื่ออย่างแน่นอนก็ลองทักกันเข้ามานะครับผมกับเพจ Smart Car รถดีไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปคนซื้อต้องถูกใจคนทั่วไปต้องบอกว่า
ถูกจริงนะครับผม
นั่นไงครับไปไหนครับเนี่ย
วันนี้เปลี่ยนมาหาช้างเผือกแล้วครับ
เปลี่ยนอีกแล้วหาช้างเผือกครับผม
รัชดารถติดครับช่วงนี้
อ๋อรัชดารถติดเลยครับช่วงนี้นะฮะไม่รู้จะไปแถวไหนนะฮะโอ้โห ไม่ได้นะครับพี่คราวเรานี่เผลอไม่ได้นะครับ แวบตลอดนะก็ขออนุญาตนั่งไปเรื่อยๆแอร์เย็นจริงๆนะแอร์หลังแอร์หน้ามีครบเรียกได้ว่าความสะดวกสบายเต็มพิกัด มันคือสุดยอดรถซีดานแล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ
รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Over, leave the door, leave the door. Over, leave the door, leave the door. Smart car, Smart car. รถดีไม่จำเป็น ต้องแพงเสมอไป คนซื้อต้องถูกใจ คนทั่วไปต้องบอกว่าถูกจริง รถสวยขับดี คุ้มค่าทุกสิ่ง ใครใช้ไปก็ยิ้ม ไม่มีทิ้งให้ช้ำใจ Over, leave the door, leave the door. Over, leave the door, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car, leave the door. Smart car.